สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับผมเนนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เปิดซีซั่นมา3ก็ในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เปิด R ซีซั่น3มานะครับก็จะเป็นธีม R Spirit Blossom นะครับหรือธีมซามูไรนั่นเองนะครับถ้าเรียกกันแบบสั้นๆง่ายๆนะครับก็ผมบอกตรงว่าหลังจากที่มันเปิดมาแล้วเนี่ยผมพูดได้คำเดียวว่า แตกครับเพราะแน่นอนครับว่าพอมาปั๊บเนี่ยผมซื้อได้ทันทีเลยนะครับคือซื้อ Battle Pass ทันทีที่มันมาเลยเพราะว่าผมบอกตรงว่าธีมครั้งนี้เนี่ยโอ้โหผมพูดตรงว่า โคตรเจ๋งฮะไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับผมที่จะเป็นห้อยไอสายไอตุ้งติ้งนะครับผมก็โคตรเท่ตัวละครก็เป็นธีมซามูไรที่ผมรู้สึกว่าโอ้โห จะเท่ไปไหนนะครับโดยเฉพาะตัวละครเลเวล50นะครับสเปกเตอร์นินจานั่นเองนะครับ นี่โอ้โหมีดาบซามูไรด้านหลังด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่แตกผมว่ามีสิทธิ์แตกได้นะครับ <laughs> โอ้โหดูความเท่ของมันสิฮะโคตรเท่เลย นะครับแล้วก็นี่ฮะโอ้โห ปกติเนี่ย Battle Pass Backpack ทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นกระเป๋าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็นแบบถังแก๊สหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่คราวนี้นะครับผมมันมาเป็นดาบซามูไร โอ้โหแล้วเป็นซามูไรคู่ด้วยนะครับนี่ดูจากด้านหน้าฮะ แล้วดูจากด้านหลังฮะผมเรียกได้ว่าแบบ Season Pass นี้เนี่ยจุใจสำหรับคนที่ชอบญี่ปุ่นมากๆเลยนะธีมญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นลวดลายของปืนต่างๆนะครับผมก็ค่อนข้างจะชอบมากๆเลยนะแน่นอนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคลิปที่ผมจะทำนะครับผมมันจะเป็นคลิปแต่งปืน PP19 ไบซันนะครับแต่ว่า ผมมีเวลาเล่นไม่มากนะครับ <laughs> ผมก็เลยค่อยๆเล่นนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติผมปลดล็อกปืนเมื่อไหร่เนี่ยแน่นอนนะครับว่าผมแต่งปืนแน่นอนนะโอ้โหแต่แค่นี้นะฮะแค่ปลดล็อกแค่ซีซั่นแรกเนี่ยตัวละครก็โอเคแล้วนะครับผมนี่ฮิโดระ The Boss นะครับผมก็รู้สึกว่าจะเป็นตัวร้ายนะครับเป็นตัวร้ายของซีซั่นนี้เลยนะเขาเป็นเหมือน R1 ใน Five Nights นะครับถ้าใครจำไม่ได้ว่า Five Nights คืออะไรนะครับผมก็คือเหล่าคนร้ายที่พวกฝั่งดีเนี่ยเขากำลังจะจับแล้วก็ไล่ล่ากันอยู่นะครับผมซึ่งก็มีอดีตฝั่งร้ายหนึ่งในนั้นก็คือเมสนั่นเองนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นฉากตอนเปิดเข้าเกมมานะครับที่ตัวฮิโดระเนี่ยกับเมสเนี่ยเผชิญหน้ากันอยู่นะครับผมก็ต้องรอดูนะครับว่าเนื้อหาใน comic มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งตอนนี้ผมกำลังติดตามอยู่ด้วยนะครับผมแล้วคราวนี้นะครับ Multiplayer เนี่ยมันจะมีโหมดใหม่มานะครับคือ Oasis 247 นั่นเองนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นด่านใหม่แล้วก็มีโหมด R10 10 นะครับผมแล้วก็ Rapid Fire มาด้วยนะครับเรียกได้ว่า จุใจสำหรับ โหมดที่หลายคนชื่นชอบเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็มาลองดูด่าน Oasis กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะมาเริ่มเลยโอเคครับเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ XP คูณ2อีกด้วยนะครับถ้าสมมติใครจะเก็บเวลก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีงามมากๆเลยนะครับโอเคด่าน แบ่งออกเป็น R ซ้ายกลางขวานะครับถ้าให้ดูจากตอนนี้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยดูจะปุ๊บโอ้โหเดี๋ยวนะคือมันอ๋อเป็นด่านที่สั้นมากเลยนะครับคือแป๊บๆก็เผชิญหน้ากับศัตรูแล้วนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับโดดยิงไป อ๋อสิ้นสุดด่านแล้วครับโอ้โหนี่ฐานเกิดศัตรูแล้วเหรอ เรียกได้ว่าเป็นด่านที่สั้นมากเลยนะครับก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะทำให้การเล่นของเราเนี่ยมันจบไวนั่นเองนะครับผม ก็เรียกได้ว่า น่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยติดลมกันได้ง่ายๆเลยนะครับโอ้โหจุดประสงค์ด่านนี้ทำให้มาเพื่อแบบให้เราติดลมชัดๆเลยนะฮะด่านสั้นๆลุยจบแบบไวๆนะครับ เวลาบวกก็บวกแบบยาวๆเพลินๆนะครับผม ก็เป็นเกมอุ้ย เอ้าผมมองผิดเหรอ <laughs> คิดว่าเพื่อนเป็นศัตรูนะครับก็ด่านมันค่อนข้างจะสามารถ ดักจุดเกิดได้เลยนะครับเนี่ยถ้าให้ผมดูนะทั้ง3ทิศเนี่ยถ้าสมมติใครมากับเพื่อนเนี่ย สามารถคุมดักจุดเกิดได้เลยนะครับตรงนี้ก็สามารถดักได้นะเห็นไหมศัตรูเดินมาจากตรงนั้นแล้วก็ตรงกลางนะครับแล้วก็ให้เพื่อนอีกคนนึงดูตรงด้านหลังให้ก็ปิดทุกจุดแล้วนะ <laughs> เรียกได้ว่าปิดทุกจุดแล้วอะ โอ้จะ โอ้ เอาพัวละกันนี่เอา มันจะต้องโดนไหม โดนสักทีแหม มีคนมาแล้วครับมีคนมาแล้ว อัจโจเดอัจโจเดเสียชีวิตไปหนึ่งโอเคนะครับ ฮึบ ฮึบโอ้โหโอ้โหตายจนได้เข้าหัวเลยเหรอโอ้โห ยังกันล็อกเป้ามาโอเคครับเปิด UAV ไปนะ เนี่ยนะฮะคือผมรู้สึกว่ามัน ค่อนข้างจะลุยกันง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่าด่านมันสั้นทำให้เราเข้าปะทะกันง่ายขึ้นมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะฮะการแต่งปืนสายบุกเนี่ยมันจะส่งผลมากๆเลยนะฮะเรียกว่าส่งผลแม้เรียกว่ามันจะทำให้ได้เปรียบ ด่านนี้เป็นพิเศษนะครับผมขออภัยตะกี้แค่ขี้มูกนะครับ <laughs> โอ้แล้วผมบอกทำไมนะครับผมโอ้ตายแล้ว เนี่ยนะครับมันสามารถดักจุดเกิดได้เลยก็ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมดักจุดเกิดเนี่ย มันมีข้อเสียไหมมีนะฮะอย่างตะกี้เห็นไหมว่าศัตรูมันยังติดอมตะอยู่เลยนะครับเนี่ยจังหวะตะกี้ถ้าเรายิงสู้ศัตรูคือจริงๆแล้วเนี่ยเราตายได้เลยนะครับเพราะว่าศัตรูคงไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือให้เรารอดไปได้นะครับผม โอเคฮะตรงนี้ก็ยิงทะลุได้นะครับ พวกสิ่งของพวกนี้นะครับยิงทะลุได้เลยนะ นี่นะครับผม หูผมว่าสายซิกแซกเนี่ยยิงซิกแซกก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นมุมที่สามารถหลบด้วยการแต่งแบบพันท้ายซิกแซกได้เลยนะครับผม นี่เน่อู้ขอโทษครับขอโทษครับ โอเคครับ โอเคครับผม โอเคครับโอ้โหมาไม่หยุดเลยเฮ้ยมาไม่หยุดแบบนี้ก็เรื่อยๆสิครับโอ้โหสกี้คิดว่าจะตายแล้วนะคะถือระเบิดมาแบบนั้นผมยิงสู่ตายนี่ผมตายตามด้วยแน่นอนนะครับ โอ้ยโอ้ยกระสุนหมดขอโทษเพื่อน นี่แน่โอ้โหคิวสุดท้ายซะด้วย โอเคฮะก็ชนะไปนะครับ Skin อันนี้นะฮะไทย25โอนี้เนี่ยผมว่ารู้สึกว่ามันเท่มากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าแจ่มมากๆเลยซึ่งมันจะแต่งปืนไงเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอแล้วกันนะฮะ อันนี้ผมมารีวิวด่าน Oasis อย่างเดียวก่อนแล้วกันนะครับก็โดยรวมเนี่ยผมบอกตรงว่าเป็นด่านที่เล่นสนุกมากๆเลยนะ เป็นด่านที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันปะทะกันง่ายนะครับบวกกันง่ายมากด้วยนะ ก็น่าจะถูกใจสายบุกทั้งหลายแหล่เลยนะครับนี่ Battle Pass เพิ่งเวล5นะฮะ Battle Pass เพิ่งเวล5แล้วคือกว่าจะทำคลิปเนี่ยก็ต้องเวล14เวล21ก็ น่าจะใช้เวลามันวัน2วันนะฮะ <laughs> โอ้ยกว่าจะทำคลิปเสร็จนี่จะวันไหนวะครับเนี่ย ก็ คงจบลงที่เท่านี้แล้วนะครับผมคลิปต่อไปก็จะเป็นการแต่งปืนไทย25 skin โอนี้นะครับก็จะไปรีวิวในด่านเอ้ยไม่ใช่ก็จะไปรีวิวในคลิปนั้นแทนละกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาให้เยอะด้วยนะครับ ผมอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือผมบอกว่า ถ้าสมมติผมไม่ได้อ่านหรือตอบคอมเมนต์ใครอันนี้เนี่ย รู้สึกคือ YouTube อะฮะมันจะมีระบบกรองข้อความอัตโนมัตินะฮะคือผมเห็นแบบๆนะคือผมเห็นแบบๆว่าเฮ้ยมีคนคอมเมนต์มาแต่ว่าผมกลายเป็นว่าผมหาคอมเมนต์นั้นไม่เจอมันกลายว่าผมหาคอมเมนต์นั้นไม่เจอเฉยเลยคือผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมนะครับ เหมือน YouTube มันกรองข้อความนั้นเป็นสแปมนะครับแล้วก็ออกไปเลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะแต่ว่าผมทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าตัว YouTube เขาเป็นคนที่ดำเนินการเรื่องนี้เองนะครับผมโอเคนะ ก็อย่างงอนกันนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เรื่อยนะครับผมเห็นผมก็ตอบตลอดนะครับผมอาจจะตอบช้าไปบ้างนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมในซีซั่นที่ 13 นี้นะครับ เจอใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชม บ๊ายบายนะ บุย
Underwater world.